วงการชาวนาต้องสั่นสะเทือน น้ำยาล้างห้องน้ำ เอ๊ะ มาเกี่ยวอะไร เราไปชมข่าวกันเลยค่ะ ข่าวจากช่อง 3 นะคะ วงการทำนาสั่นสะเทือน ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำ ผสมฉีดข้าว อ้างได้ผลจริง ประหยัดต้นทุน ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำ ผสมฉีดข้าว อ้างได้ผลจริง ประหยัดต้นทุน มีกรณีชาวนาหัวใสคิดหาวิธีลดต้นทุนในการทำนา ซึ่งทางเพจหมอแลบแพนด้าได้เผยแพร่ โพสต์ของชาวนาที่ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำผสมฉีดข้าว แทนการใช้ยากำจัดวัชพืชในนาข้าว โดยได้โพสต์รูปเปรียบเทียบผลของนาข้าวที่ฉีดน้ำยาล้างห้องน้ำกับไม่ได้ฉีดโดยระบุในโพสต์ว่า ใช้แล้วได้ผลจริงประหยัดต้นทุน นาแปลงเดียวกันแต่แตกต่างกัน ยาทุกตัวใช้เหมือนกัน ยกเว้นใส่กับไม่ได้ใส่ หลังโพสต์เผยแพร่ไปได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ถึงความกังวลต่อสารตกค้างในข้าว อีกทั้งยังเกรงว่า หากข่าวนี้เผยแพร่ไปถึงต่างประเทศ อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และคุณภาพของข้าวไทย จึงแนะนำให้ทำการเกษตรอินทรีย์และลดการใช้สารพิษ น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ ก็มีชาวเน็ตเป็นจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็น อย่างเช่น อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆที่นำมานะคะ ที่มาของคำว่ากินหนึ่งคำสวดอภิธรรม 7 คืน สาวงานดีเพลียแคม คนทำอมยิ้ม คนชิมอมเหรียญ คำแรกติดใจ คำต่อไปติดเตียง สะเทือนถึงหม้อหุงข้าวเลย ฮ่าฮ่าฮ่า หุงขึ้นหม้อ รายนี้เม้นยาวเหมือนกันนะ อย่างเช่น ทำอินทรีย์ต้นทุนเยอะกว่าเคมีอีก ผลผลิตได้หน่อยไม่คุ้มค่า ทุกวันนี้ถั่วเหลืองนำเข้าจากต่างประเทศ เขาก็ใช้เคมีกันทั้งนั้น ไม่งั้นไม่ได้กินหรอก หนอนแมลงกินหมด แต่ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำมันผิดตรงทะเบียนที่ขึ้นแต่มันก็ได้ผล และทุกวันนี้รัฐบาลแทบไม่สนใจเกษตรกรเลย มันสนใจแต่ม็อบและเก้าอี้ของมัน และรัฐบาลไม่ใช่นักบริหารขายสินค้าหรือเสนอขายให้ต่างประเทศแต่เป็นนักการกู้และผู้ดันราคาสินค้าของนายทุนวงเล็บในประเทศนะ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พืชผักผลไม้ฉีดยาบ่อยกว่าข้าวไม่มีใครบ่น ต่อไป สารเคมีตกค้าง หุงขึ้นหม้อพาขึ้นเมรุ ถ้าทำขนาดนี้สโลแกนหน้าถุงข้าวต้องมาแล้วแหละ ข้าวทุกเม็ดหุงขึ้นหม้อคนกินขึ้นอืดฮ่าฮ่า ท่านนี้ได้พูดว่าผักทุกอย่างเห็นมากับตา ฉีดยาเยอะกว่าข้าวอีก ต่อไปทำขายทำกินต่างหากก็สะใจดี ต้นแพงดีนัก อะไรเนี่ย อย่าลืมทดลองกินด้วยตัวเองก่อนนะครับ เฮ้อเฮ้อ แล้วคนกินจะไม่อันตรายหรือไง ใครกันที่มันบอกว่าได้ผลจริง ขุดมันมาคุยดิ เชิญทดลองหุงกินเองก่อนนะคะ เขาใช้ฉีดมานานแล้ว อันนี้คือ อาจจะเป็นชาวเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะ สะเทือนถึงท้องคนกิน สะเทือนวงการเกษตรกรไทย ฮ่าฮ่าฮ่า ชิหาละ อร่อย คิดถึงคนกินพอสมควร ราขึ้นขึ้นแน่ละงานนี้ ราขึ้นนี่ไม่ใช่หมายถึงราขึ้นนะคะ หมายถึงราคาจะขึ้นค่ะ ท่านนี้บอกว่าหนักกว่าพระบิดาอีกระบาดนี่ ถึงว่าของขาดตลาด ใช้งานผิดประเภทนี่เอง อย่าหาทำราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำจนถึงขนาดต้องหาทางลัดกันแบบนี้เลยเหรอ ทีแรกคงจะซื้อมาแดก เมื่อเห็นราคาข้าวเปลือก ท่านนี้บอกว่ารีบบอกทำไมครับ อุบไว้ก่อน เดี๋ยวมันขึ้นราคา ก็มีคนกดชอบเยอะเหมือนกันนะคะ ของขึ้นราคาแต่ชีวิตไร้ราคา ตอนนี้ก็สารตกค้างยังไม่มากพอหรือ ก็เอาพอหอมปากหอมคอนะคะ คอมเมนต์จากชาวเน็ต ส่วนมากก็เม้นเอาฮานั่นแหละค่ะ เรื่องความฮานี่คนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ส่วนท่านใดที่เคยลองก็มาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์นี้นะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่า ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำผสมยาผสมน้ำฉีดข้าวแล้วข้าวจะสวยงามจริงหรือเปล่า อันนี้ต้องไปสอบถามชาวนาที่เคยใช้มีประสบการณ์มาแล้วนะคะ โดยตรงนะคะ ถ้าท่านใดเป็นชาวนาแล้วเคยใช้ได้โปรดมารีวิวให้ฟังด้วยนะคะ จะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ท่านผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเอาไว้ชมข่าวกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ